เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม วันนี้สิมา ตามแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันศุกร์21 มิถุนายน 2567เมื่อคืนมันพุธลาวพัฒนา3ตัวบนออก459ล่างก็คือ54ของอาจารย์ไก่จับคู่บ่เข้าพี่น้องเข้าแต่เลขวิ่งเลขวิ่งนี่มาทั้งบนมาทั้งล่างแต่จับคู่บ่เข้า เลขบนออก459เลขล่างออก54เข้าแต่เลขวิ่งพี่น้อง จับคู่บ่เข้า4กับมาล่าง9กับมาบนเลขวิ่งเข้ามาทั้งบนมาทั้งล่าง เลขวิ่งหลุด แต่จับคู่บ่เข้าพี่น้อง มาเบิ่งตัวเน้นเพิ่นมันขาดมันบ่มีหา4 43ก็มี46ก็มีเป็นตัวเน้นพร้อม4มาที่นี่96ก็มีพี่น้อง97ก็มี ขาด95เบิ่งแหน่ ขาด95เลขวิ่งเลขรูดมาทั้งบนมาทั้งล่างถ้าจับคู่บ่เข้าทั้งบนทั้งล่างหลุด เอามาตามกันพี่น้องอาจารย์ไก่ เลขวิ่งรูดเข่าพี่น้อง ถ้าวิ่งถ้ารูดนี่ก็คือได้ทั้งบนทั้งล่าง วันศุกร์21 2567ลาวพัฒนา อาจารย์ไก่ หนึ่งรูดบนล่างคือเก่า7 3เป็นเน้นที่7เน้นที่7ส่วนจับคู่ก็คือ72 74 75 76 79 เก้ายังติดตลอดเนาะพี่น้องออก09 59ที่มา79วันนี้34 35
ถ้างั้นอะขวัญต้องช่วยกันหาพยานหลักฐาน
36
แล้วก็ส่งมันทั้งหนังเหนียวแล้วก็ทา
แล้วก็39ยังติดเก่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอาวันนี้อันใดก็เป็นไปได้หมด มาสองมือติดแล้วเก่า
ฉันคงต้องบอกเรื่องนี้กับคุณพ่อ
ส่วนเลข3ตัว0 7 4 1 7 9คันมันเก้ามาอีกเนาะพี่น้องเนาะก็เป็น179ถ้า9มา ส่วนตัวเน้น เพื่อเน้นให้ที่74แล้วก็75ถ้าสามารถก็สิเป็นอย่างไรพี่น้องถ้าสามารถก็คือ3 3 6 3 9เพิ่นเน้นติด7ได้อพี่น้องเด้อ72 76กับพิจารณาเบิ่ง
แต่จริงๆแล้วก็เหมือนกัน ช่วยเสริมด้วย เอ็นโปรจากทุกแห่งโดยเฉพาะที่มี MFPA PHP และมีสารที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบ เอ็นโปรจากทุกแห่ง
เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อแอดจิตทวนอีกรอบ วันศุกร์ที่21มิถุนายน2567ลาวพัฒนาเลขอาจารย์ไก่ วิ่งบนล่าง7กับ3เน้นที่7ส่วนจับคู่ก็มี72 74 75 76 79 34เอ้ย34 35 53เด้อพี่น้องเด้อ เขียนผิดเขียนหาก่อนเพราะเป็นหยังบนล่างมันก็ให้บนล่างกลับเก่า35 53แล้วก็63 93ก็เน้น47 74เน้น47 74บนล่างไปกลับแล้วก็75 57แต่พี่น้อง ส่วนเลข3ตัวนี่ก็มี0 7 4 1 7 9ได้อพี่น้อง1 7 9ส่วนตัวเน้นส่วนตัวเด่นนี่ก็คือ74 75พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานได้ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันเอาขอบคุณอาจารย์ไก่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม